เดี๋ยวลุงไปสวนก็ ป้าติ๋มก็ทำหอย ใหม่ๆก็จะมี ยังไม่รู้ตั้งค่าเนาะค่ะเนาะยังไม่รู้ตั้งค่า ที่มีพวกคอมเมนต์ ไม่ใช่เรากดเข้าไปแล้วเห็นคอมเมนต์ทันทีแล้วก็ สวัสดีค่ะแล้วก็ ไม่สบายเลย ก็ไม่สนใจคลิกไม่สนใจอะไรเลย เอาสุขภาพตัวเองก่อน นี่พอหลานมาอีกหลานมาพี่ติ๋มถึงไหนแล้วมา79 ไร่ <laughs> ก็อยู่ตรงนั้น ก็ปลูกผักปลูกอะไรทุกอย่าง เขา ก็ไม่ต่างอะไรกับ นี่นะคะแต่ มันก็อยู่ที่หน้าตาด้วยอะไรด้วยเนาะ ทีนี้ป้าติ๋มมา เริ่มสู้ใหม่ค่ะ เริ่มสู้ใหม่ก็เหมือนไม่แต่เราไม่ได้เริ่มจากศูนย์เหมือนตอนแรกนะคะ จะแคะไว้ให้ลูกสาวทานกับส้มตำ <laughs> ปีใหม่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวอีก2 วันลูกสาวหนูก็มาแล้ว เข้ามาเปิดตาให้ป้าติ๋มนะคะ ป้าติ๋มจะขยันให้ ก็เป็นเด็กในบ้านนะคะเป็นหลานนะคะ ก็บางทีป้าติ๋มมีเทศเพื่อนๆมันเทศต้ม ไม่ใช่ขาวๆ กับชี เป็นเพื่อนสนิทในเฟซทำไม เรายังไม่ได้เข้ามาเปิดโหมดมืออาชีพเนาะ เขามาวางดวงตาไว้ให้ป้าติ๋ม เปิดดูโอ้ ไม่ใช่เรากดเข้าไปแล้วเห็นคอมเมนต์ทันทีแล้วก็ สวัสดีค่ะแล้วก็ แปลกๆของบ้านๆนะคะ <laughs> ไว้ให้เขาทานเนาะค่ะเนาะ เวลาเข้ามานะคะ โอ้ลุง พอจะถอดเสื้อเด้อออกมา ลืม ป้าติ๋มก็จะสู้ นาทีรถหายไปเยอะ ใช่ไหม หรือหายปวดแล้ว <laughs> เราต้องทำให้เยอะกว่าเดิมนะคะไม่ใช่ ถ้าเราทำไม่ได้เยอะกว่าเดิมก็ นาทีก็จะลดนะคะ คุณน้องสาวเจี๊ยบ เข้ามาให้กำลังใจทุกวันเลยเด้อเนี่ย แหมเขามีงานทำเขา สัตว์เลี้ยงผู้น่ารักของเรานะคะ ป้าติ๋มก็สบายดีเด้อ สวัสดีค่ะ ทุกท่านเลยเด้อ วันที่ร้อนๆป้าติ๋มเป็นหวัดทุกคนค่ะ <laughs> เป็นเพื่อนก็รับ แต่จริงๆแล้วอ่ะ เพื่อนเราอ่ะ จะมาจากผู้ติดตามนะคะ แล้วเนี่ยคือที่เราไป โอ้ยติ๋มก็ ไม่ไหวแล้ว ติ๋มเหลือแต่นาทีเองผ่านหมดแล้วเพราะว่าอย่างนี้เนาะ <laughs> พี่ติ๋มทำคลิปเลยเนี่ยทำยังไงก็ได้ ของ Facebook ก็ต้องมาในเดชบอร์ดมืออาชีพนะเนาะ มาข้าง คงจะไม่มาในที่แจ้งเตือนแบบนี้ แล้วป้าติ๋มจำ ตื่นเอา <laughs> ตอน5 ทุ่ม ดูไปก็ได้ตาม ไม่นานนะคะ ตอนที่แรกน้องเขาไม่เล่น Facebook เนาะเขาเล่นอินสตาแกรมเนาะเขาไปทางนู้น เด็กสมัยใหม่เขาจะไปทางนู้นนะคะ <laughs> อยากเข้าหาป้าติ๋มในครัว อันนี้เสียงโรงสีข้าวแทรกไหมคะ <laughs> ป้าติ๋มมาดีใจเด้ เวลาเขาเข้าเวร เขาก็เปิดกล้องไว้นะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องมี อะไรมากมายนะคะน้องมา ทำจนเสร็จแล้วนี่ นั่งโม้ไปด้วย ใครไม่เคยทานเดี๋ยวติดใจ ขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะเด้อ กำลังอะค่ะ <laughs> มีกำลังสู้ เตรียมอาหารเย็นแล้ว พรุ่งนี้ก็ วันนี้ก็วันคริสต์มาสนะคะเนาะขอสวัสดีนะคะ Merry Christmas